โดยมีท่านพลอากาศเอกหม่อมหลวงชนากรบริวารประธาน ท่านพลตำรวจโทอัศกิจธาริชันรองประธาน วัดของหลวงปู่เฮงมองกันอย่างนี้เจอกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่าวัดหลวงปู่เฮงนะนะครับ เรามีปัจจัยผ้าป่ามาทั้งหมด หกพันสามร้อย บาท ได้เพิ่มเติมอีก สี่พันสามร้อยสิบ บาท มีค่าอาหารสมทบได้อีก สามพันห้าร้อย บาทผ้าป่าจึงเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับสาธุอนุโมทนาบุญสาธุนี่แหละดีแล้วทำต่อไปเถอะนะครับสาธุบริวารผ้าป่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทครับสาธุ ผ้าป่าโรงครัวสร้างโรงครัว มีปัจจัยมา หกพันสามร้อย บาทได้เพิ่มเติมอีก สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท จึงเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสาธุสามงานบุญหนึ่งขันคือมีทั้งพระสงฆ์อาพาธซื้อโลงศพเพื่อการศึกษาเด็กนักเรียนครอบครัวยากจน เราได้ปัจจัย สี่พันสามร้อยสิบ บาทครับสาธุชำระหนี้สงฆ์ จะเดินอิฐหินดินทรายที่ออกไปนอกวัดไม่ได้ตั้งใจหรอกใช้น้ำใช้ไฟของวัดท่านก็เมตตาให้อยู่แล้วได้ปัจจัย สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับสาธุนี่ท่านผู้ใหญ่ใจดีของเรา ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่มเติมอีก สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทครับสาธุรวมเป็นผ้าป่า นะได้ถวายวัดไว้ นะครับโดยมีหลวงปู่เฮงท่านเป็นประธานสงฆ์และก็มีท่านรองเจ้าวาดคือท่าน อาจารย์ นิยม <laughs> ผมลืมชื่อได้ปัจจัยถวายวัดไว้ สามหมื่น ห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสาธุสามห้า เก้าเก้าเก้า บัดนี้